เอาละครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมนะวันนี้ครับผมมาเล่นเกมกันดีกว่านะทุกคนนะมานั่งดูผมเล่นเกมกันนะทุกคนเกมนี้ครับผมนี่ผมเล่นเกมนี้เป็นครั้งที่2นะครับครั้งแรกก็ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แต่ผมว่าได้น้อยนะทุกคนตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะนานแล้วนะครับนานแล้วมากๆเลยวันนี้เราจะกลับมาลุยกับเกมนี้กันอีกนะครับผมเป็นเกมเหมือนสิงโตไทยๆบ้านเรานั่นเองนะครับการเชิดสิงโตนะครับผมมีพวก กระดิ่งนะครับฉาบเอยซองแดงเอยมีประทัดนะครับผมเกมนี้สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับผมก็รู้สึกว่า สีสันหน้าตาดีมากเลยน่าเล่นมากเลยนะครับผมแล้ววันนี้ครับผมมาในทุนที่ 10,000 บาทกันทุกคนเรามาลุยกับเงิน 10,000 บาทกันว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับผมกับเบ็ดวันนี้ครับ150 บาท ก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับติดตามผมกันทุกคนมาลองดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้โบนัสหรือจะได้กำไรมากมายแค่ไหนนะครับสำหรับเกมนี้นะทุกคน มา ยาวๆกันไปครับวันนี้อยู่กันยาวๆกันไปนะยาวๆหมายความว่าแตกปุ๊บก็จะเลิกแล้วนะครับผมนะขอได้กำไรหน่อยแล้วกันขอได้กำไรแล้วเดี๋ยวผมก็จะเลิกเล่นนะตามแบบฉบับตามรูปแบบของผมนะครับผม มาดูกันทุกคน อ้าวมาก่อนเลยครับบิ๊กวินครับเปิดหัวแรกมาเลยนะ 1,560 บาท bet 150เท่านั้นนะทุกคน bet 150เท่านั้นนะครับผมแตกสวยครับผม เอาละมาดูกันครับมาดูกันอีก 1,020 บาทครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ครับการเล่นเกมของผมนะครับผมนะ มาเล่นทุกคนดูนะเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นตามนะครับเพราะมันเสี่ยงมากเลยทุกคนนะ มาคอยดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้สักเท่าไหร่กับเกมนี้นะครับผมหรือจะไม่ได้เลยนะครับผม ไม่ครับ120ครับตอนนี้ได้หัวสิงโตมาเรื่อยๆเลยนะครับผม มาครับ นิ่งเลยโอ้ทุกคนได้อีกแล้วครับผมบิ๊กวินมาอีกแล้วครับผมได้มาอีก 2,100 บาทนะครับผม เอาละมาแล้วเริ่มคืบคลานขึ้นมาหน่อยแล้วครับผมตอนนี้ ก็จากลดลงไปเยอะนะครับก็กลายมาเป็นหมื่นๆอีกเช่นเคยแล้วนะครับอีกหมื่นอีกเหมือนเดิมเลยเนาะ ไป มาอีก900 บาทครับมาอีก900 บาท คือเกมนี้นะครับผมเขาจะฟรีเกมเข้าโหมดฟรีเกมให้เรานะครับผมก็คือประทัดนั่นเองนะครับผม เกมนี้เขาก็จะใช้ประทัดทั้งหมดนะ3ตัวนะทุกคนนะ3ตัวแล้วก็จะเข้าสู่โหมด free game เลยนะครับผม มาลุ้นกันทุกคนมาลุ้นว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมกับการกับประทัดเราจะลงให้เราหรือเปล่านะครับเราต้องลุ้นอีกทีหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย นี่ไงทุกคนที่ผมพูดถึงครับผมมาแล้วครับผมเอาละมา เข้าสู่โหมด free game ครับทุกคน free game ได้มาทั้งหมด7ครั้งครับผมมา30คูณ8ไปครับดอกแรก240บาท มาครับมีตัวคูณให้เราด้วยนะทุกคนมีตัวคูณให้เราด้วยนะครับ มาคูณ1 90บาทครับผม ไม่60คูณ8ครับผม60คูณ8อีก1รอบครับผม โอ้โหได้มาเพียง 3,000 1,380 บาทเท่านั้นเองนะทุกคนนะแต่ยังไม่โอเคดีกว่าเราลุยกันต่อตอนนี้ยังขาดทุนกันอยู่นะครับผม มันไม่ใช่มีแค่ให้เราลุ้นแค่ฟรีเกมทุกคนมีหลายๆอย่างให้เราได้ลุ้นด้วยนะครับผม สำหรับใครนะครับสำหรับใครดูผมเล่นเกมนะครับแล้วชอบก็ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจกันที่จะหาเล่นเองกันด้วยนะครับผมในรูปแบบเกมนี้นะครับผมตัดสินใจกันดีๆครับผมไม่แนะนำนะสำหรับความคิดผมนะผมไม่ได้มาเล่นแนะนำให้ทุกคนเล่นตามผมนะผมเล่นเอา ความสนุกของตัวเองนะครับและก็อยากให้ทุกคนได้รับชมกับสิ่งที่ผมเล่นให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนครับลงมาถึง 5,000 แล้วครับผม โอ้โห งอกขึ้นมาอีกหน่อยแล้วครับผมมา big win อีกสักรอบครับผมได้ big win อีกรอบหนึ่งนะครับผมมาครั้งนี้เยอะหน่อยทุกคน 3,480 บาทนะครับปรับเป็น super win กันเลยนะครับผม ครั้งนี้ได้เยอะขึ้นมาหน่อยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วครับผมมา free game เข้ามาอีกแล้วนะครับประทัด3ตัวนะครับผมเข้าแบบช่องเว้นช่องช่องเว้นช่องเลยทุกคน เข้าอย่างเท่60คูณ8มาอีกแล้วครับผมครั้งฟรีเกมครั้งนี้นะผมจะได้สักเท่าไหร่มาดูกัน มาอีก60โอ้540มาครับ โหแต่คูณน้อยไปหน่อยได้มาอีก 2,010 บาทครับทุกคนโอ้โห ถ้า540คูณ8นะทุกคนจังงับเลย อย่างเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาทุนเท่าเดิมกันอีกแล้วนะครับเล่นตั้งนานทุนเท่าเดิมนะครับผม ก็มีขึ้นมีลงนะมีได้มีเสียนะเพราะฉะนั้นมันผมจึงบอกทุกคนว่าผมไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นกันนะครับผม ผมจะได้อีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันทุกคน นิ่งเลยตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะตอนนี้ยังนิ่งอยู่มันก็ขึ้นได้บ้างนะครับเสียบ้างนะครับมันเป็นธรรมดาทุกคนนะการเล่นเกมนะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอยู่ที่ทุกคนนะถ้าได้แล้วก็รู้จัก limit ตัวเองที่จะเลิกกันด้วยนะครับอย่าไปเล่นสเปะสปะนะครับผมหมดนะครับผมอยากจะบอก <laughs> มาครับตอนนี้ก็ใช้เวลามาเยอะแล้วนะครับทุกคนนะตอนนี้ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับผม ผมไม่ยอมทุกคนอ้าวมาอีกแล้วครับผมได้บิ๊กวินมาอีกแล้วนะอีก 2,700 บาทครับผม มา30 บาทเล็กๆน้อยๆครับต่อยกันไป เมื่อสักครู่ที่ได้มานะครับก็ยังไม่เท่าทุนเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ลงมาอีกแล้วครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับผมเบ็ด150ก็จะบอกว่ามันไม่ได้เยอะอะไรมากมายทุกคนก็เราเล่นได้นานนะครับเบ็ด150ก็จะเล่นได้นานนะครับผมแต่ถ้าเราเอาเบ็ดสูงวันนี้ก็ต้องเข้าใจมันด้วยนะครับมันหมดเร็วนะทุกคนนะ โอ้โหมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับผมมา free game เข้ามาอีกแล้วครับทุกคน เอาละ free game ครั้งที่3แล้วนะทุกคนนะ3ป่ะวะ3ดิ จะได้สักเท่าไหร่ครับกับการ free game ครั้งนี้ของผมนะครับผม มา30คูณ18โอ้60คูณ88ทุกคน โอ้ครั้งนี้ได้เยอะหน่อยทุกคน 5,850 บาทครับผมโอ้โหมา ครั้งนี้ได้เยอะหน่อยนะครั้งนี้ได้มาเยอะหน่อยแล้วนะครับผมตอนนี้ แต่ยังครับมันได้น้อยทุกคนมันเนี่ยได้เศษมา930กว่าบาทเองนะครับผม ยังไม่โอเคไม่โอเค ผมสู้ครั้งนี้ผมสู้แน่ผมอยากได้นะเพราะผมเล่นมานานแล้วเนี่ยผมเล่นมานานแล้วจะแบบเสมอตัวก็เสียเวลาเปล่าเราต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะทุกคนหมดเป็นหมดเหมือนกันนะมาดูกัน ฟรีเกมจะเข้าอีกหรือเปล่านะทุกคนนะต้องมาลุ้นกันนะครับผม ก็ขอให้เข้าอีกนะขอให้เข้า เพราะว่าอย่างน้อยก็แบบผมไม่อยากขาดทุนนะทุกคนนะ นิ่งแล้วตอนนี้กับนิ่งเลยตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะฮะตอนนี้ 120 บาทครับ120 บาท เอาละ มาอีก120 บาท500-600 บาทครับผมได้มา600 บาท อีก210 บาทครับทุกคน อ่ะจะยังไงอ่ะยังไงอ่ะ โอ้ทุกคนครับหัวสิงโตมาเต็มจอเลยครับทุกคน ระดับ super win มาให้เลยครับทุกคนกับ 7,320 บาทครับทุกคน มา ตอนนี้กลับมาเป็น 9,886 บาทแล้วทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้กำไรสักบาทเดียวเลยนะครับผม ลุ้นกันอีกทุกคนลุ้นกันอีก อีกสักหน่อยแล้วกันถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็เก็บเหลือเท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้นแล้วกันนะครับผม เพราะนี่ก็ผมว่านานแล้วนะเราเล่นกันมาตั้งนานแล้วสำหรับเกมนี้นะครับผม มา264 บาท ขออีกสักทีวะมา จะได้หรือเปล่าครับจะได้หรือเปล่า นิ่งเลยครับทุกคนตอนนี้นะผมนิ่งเลยโอ้ยจนได้ครับทุกคนเอาเว้ย มาครั้งนี้ครับจะได้สักเท่าไหร่กับการฟรีเกมนะครับผม มา330คูณ1เลยครับผมดอกแรกมาได้เยอะเลยนะ มาอีกแล้วครับผม180คูณ18ครับทุกคน ธรรมดาที่ไหน1,290คูณ8โอ้ยกำไรแล้วครับตอนนี้26คูณ28ด้วย โอ้โหทุกคน กำไรเน้นๆแล้วครับวันนี้กำไรหนักเหนาะเลยครับสำหรับการฟรีเกมในครั้งนี้ของผมได้แน่นอนแล้วนะครับผม มาครับผม 14,910 บาทครับทุกคนโอ้ โหดีใจครับดีใจตรงที่ อย่างน้อยก็เล่นไม่เสียเที่ยวนะครับอย่างน้อยก็เล่นไม่เสียเวลาฟรีๆนะครับมา 14,910 บาทครับรวมกับเงินเดิมทุนของเรา 10,000 วันนี้ได้กำไรมาหมื่นเหนาะๆเลยทุกคน นะหมื่นกับอีก302 บาทนะทุกคนนะสุดยอดเลยนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครั้งหน้าจะมีเกมสนุกๆอะไรมาให้ทุกคนได้รับชมอีกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ได้กำไรแล้วก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะเจอกันครั้งหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ